สวัสดีค่ะ พี่จะมาแบ่งปันในเรื่องของ การใช้กฎแรงดึงดูดในการดึงดูดเงินค่ะ ที่สำคัญของกฎแรงดึงดูดของการโปรแกรมจิตใต้สำนึกของสมองของเราเนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เพื่อนๆบ่นใช่ไหมคะบ่นร้องไห้เสียใจคิดมาก อารมณ์ไม่ดีค่ะ จะทำให้เพื่อนๆไม่สามารถดึงดูดเข้าเงินในบัญชีหรือแม้กระทั่งกระเป๋าหรือค้าขายอะไรอยู่ก็แล้วแต่ค่ะ จะไม่สามารถทำให้เราขายของออนไลน์เฮงปังหรือไหลมาเทมาได้ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอารมณ์ไม่ดีค่ะนะ ทีนี้เราอยากดึงดูดเงินตั้งแต่การทำงาน การค้าการขาย แต่เราอยากได้รายได้เพิ่มจากการขายของออนไลน์ หรือทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่อยากให้เงินเข้ามาหาเราค่ะ เราตั้งใจในการทำงานก็จริงแต่เราจะไม่กดดันตัวเองค่ะเพื่อนๆ ให้เราปล่อยวางค่ะ แต่ให้เราสะกดจิตเงินทุกครั้งที่เข้ามาหาเราด้วยการขอบคุณค่ะ ขอบคุณเงินหนึ่งร้อยบาทนะรักนะ ขอบคุณเงินแบงค์ห้าสิบ ขอบคุณเงินเหรียญ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา เช่นเพื่อนๆมีเงินอยู่หมื่นนึงใช่ไหม ก่อนที่เพื่อนๆจะเอาเงินน่ะไปใช้จ่ายอะไรให้เพื่อนๆขอบคุณบอกรักเงินหนึ่งหมื่นบาท สองหมื่นบาท สามหมื่นบาท หรือบางคนบางคนเพื่อนๆที่มาติดตามอาจจะมีเงินเยอะเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆขอบคุณเงินในบัญชีที่มี รู้สึกดีใจกับเงินที่มีค่ะ ถ้าสมมติว่าวันนี้เพื่อนๆอ่ะอยากให้เงินงอกเงยขึ้นใช่ไหมคะ แนะนำแบบนี้นะคะ วันนี้ถ้าหากว่าเรามีเงินอยู่ร้อยหนึ่งเนี่ย เราจะเอาไปลงทุนอะไรดี เพื่อให้เรามีรายได้เพิ่ม เช่น เพื่อนๆอาจจะไปหาออมทองค่ะ กับโลกออนไลน์หรือในห้างก็ได้ที่เขารับตัวแทนจำหน่ายที่มันน่าเชื่อถือเชื่อใจได้ เพื่อนๆก็จะมีรายได้จากการเป็นนายหน้าออมทอง เช่น ถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะ มีเงินอยู่ห้าร้อย มีเงินอยู่พันหนึ่งใช่ไหม เพื่อนๆก็เอาเงินไปลงทุนกับสิ่งที่เพื่อนๆรักชอบ เช่น รักกับการดูแลหุ่น ดูแลผิว ดูแลสุขภาพ เช่น ปวดกระดูกใช่ไหมคะ ก็ไปซื้อคอลลาเจนมากิน แล้วก็กินดีกระดูกแข็งแรงก็ขาย ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้เพิ่มค่ะ แต่ระหว่างทางนะคะ ต- ตลอดวันค่ะ ให้เราฝึกจิตเหมือนว่า เราเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็เพื่อน สมมติวันนี้เราอยากมีเพื่อนที่ดีใช่ไหมอ่ะ ขอบคุณเงิน ขอบคุณสมาชิกเงินเพื่อนของฉันที่แบบ มาแบบทำความดีช่วยฉันมา ช่วยฉันสร้าง คุณค่าให้กับผู้คน ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณมันนี่ที่แบบไหลมาเทมาไม่มีสิ้นสุดไม่รู้จบ ขอบคุณสมองของฉัน ฉันมีสมองเงินล้าน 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 สมมติว่าวันนี้เพื่อนๆอยากได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหม เช่นสมมติว่าเราอยากหาเงินได้ห้าหมื่นต่อเดือนใช่ไหม เพื่อนๆก็ตั้งเป้าโปรแกรมจิตฉันมีสมองที่สามารถหาเงินได้เดือนละห้าหมื่น เพื่อนๆต้องให้ค่าตัวตัวเองเท่านี้ สมมติว่าเพื่อนๆอยากได้เงินเดือนละแสน เพื่อนๆก็ตั้งโปรแกรมจิตสมองของตัวเองไปเลยว่า ขอบคุณเงินหนึ่งแสนบาทจากช่องทางที่ไม่คาดฝันสิ่งนี้ เป็นจำนวนเงินพอดีที่ทำให้เรามีอิสรภาพทางด้านการเงิน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งหนทาง ในทางที่ถูกต้อง แล้วก็ทำให้ฉันคิดดีพูดดีทำดีทำให้ฉันมีรายได้จากโลกออนไลน์ อาชีพอะไรที่มันจะทำให้หนูมีรายได้แบบ ได้วันละเท่านั้นเท่านี้ เช่น มันมีอาชีพไหนที่สามารถทำให้หนูหาเงินได้วันละ วันละหมื่นขึ้นไป วันละห้าพัน สามพันขึ้นไป อ่ะ แล้วแต่ทุกคนอ่ะ อธิษฐานเลยค่ะ ขอเจอไอเดียที่สามารถหาเงินได้วันละพัน สองพัน วันละหมื่น วันละแสน วันละล้าน เดือนละล้าน แล้วเชื่อไหม จักรวาลก็จะส่งหนทาง ให้เพื่อนๆไปเจอหนทางในการหาเงินที่แบบมันได้จริงอ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆด้วยในสิ่งที่เพื่อนๆอยากทำนะคะ เออ วันนี้นะ พี่ก็ไปถามน้องคนนึงเนาะ เขาเป็นลูกค้าพี่นิดแหละ นั่งคุยกัน ถามหน่อยได้ไหมว่าแกเคยเล่นแบบไอ้พวกสล็อตไหม พี่นิดก็เลยถามอย่างนี้เนาะ ก็เลยว่า เขาก็เลยบอกว่า มันได้จริงพี่ ผมเคยได้มาแบบ โอ้ เจ็ดหมื่นเลยนะพี่ ในช่วงผมเล่นน่ะ แต่ทุกวันนี้ผมไม่ได้เล่นแล้ว ถ้าผมอยากลองเล่น ผมก็เล่นครั้งละร้อยสองร้อยก็ได้พันหนึ่งเงี้ย เออ เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย คือบางทีอ่ะ พี่อยากจะบอกเพื่อนๆว่า บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะได้เงินจริงนั่นแหละ แต่เราอย่าไปตัดสินใครเว้ย เราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่แบบ สมมติว่าคนนี้เขาทำไม่ดีกับเราอ่ะ แต่เราก็จะแบบจะเหมารวมไปเลยอ่ะ ว่าคนมันไม่ดีทุกคนอ่ะ เข้าใจไหมทุกคน เข้าใจไหม เออ เราก็ต้อง ต้องคิดด้วยว่า แม่งคนมันไม่ใช่ว่าจะดีไม่ดีทุกคนอ่ะ คนที่มันเคยทำร้ายจิตใจเราก็ไม่ใช่ว่าคนที่สองเนี่ยจะเป็นคนไม่ดีเหมือนคนนี้อะไรแบบเนี้ยนะ เราก็ต้อง เราก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยค่ะทุกคน ก็ลองถ้าใครอยากดึงดูดเงินก็ฝึกค่ะ ฝึก ฝึกคิดดีพูดดีกับตัวเองก่อน แล้วก็ลองคิดดีพูดดีกับคนอื่นนะ โดยการที่เราอยู่กับตัวเองก่อน อยู่กับเงินรักเงิน ถ้าวันนี้รักตัวเองเป็นก็จะรักคนอื่นเป็นไม่นินทาไม่ว่าร้ายคนอื่นนะ ไม่ดูถูกใคร ไม่ข้ามใครเวลาคนอื่นเขาลำบาก แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาเห็นคลิปนี้แล้วก็ติดตามกันนะ แค่มองอ่ะ ครูบาอาจารย์ของเราแค่บอกว่า มองแล้วก็ปล่อยวางขอบคุณบอกรักเงินแล้วก็แบบถ้าเห็นภาพได้ดีอ่ะ รู้สึกถึงเงินจำนวนมากที่กำลังจะไหลมาเทมาหาเราอ่ะ เหมือนนี่แหละ แล้วเขาก็จะไหลมาเทมาหาเรา ช่วยเรื่องส่วนเรื่องเคล็ดลับดึงดูดผู้ชายเดี๋ยวจะเอามาให้